เอาละครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมดีมเนี่ยครับผมแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะไปเล่นเกม MINECRAFT นั่นเองครับผมแล้ววันนี้ครับเราอยู่ในซีรีส์เปิด Lucky Block กันอีกแล้วนะผมวันนี้ครับผมมาเปิด Lucky Block BNK48 แล้วก็ Lucky Block วิดีโอเกมนะผมวันนี้มาโหมดมืดๆไม่ใช่อะไรครับผมวันนี้เรามาสู้กับ Vemon นั่นเองนะครับผม
We are Venom.
จะเป็นไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยครับผมนะครับก็คลิปนี้ครับผมขอสัก 1,000 ไลค์นะผมมีนอมอยู่ตรงนู้นนะครับผมนะหนังกำลังจะฉายนะครับผมวันนี้เรามาแบบมืดๆหน่อยนะครับนะแต่ก็ยังเห็นแบบสว่างๆอยู่นะครับผมว่าผมใช้ยา ไปนั่นเองนะครับผมโอเคเราจะมาเริ่มเปิด Lucky Block วิดีโอเกมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับนะโอเคไปเริ่ม โอ้มาถึงก็ได้ธนูเลยครับผมท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วลูกมีแต่ลูกธนูเหรออันนี้อะไรอะ เรียว Lucky Boots เนี่ยครับผมประสิทธิภาพโอ้โหเฮ้ย มาเป็นบล็อกเลยเหรอโอ้โหถือว่าใช้ได้นะแต่ใจเย็นก่อนนะ ไว้ค่อยก็ได้นะค่อยๆค่อยๆคุยกันก็ได้ ผมติดอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยผมติดอะไรอะซอมบี้มันจะมาซอมบี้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  ซอมบี้ซอมบี้มาดิซอมบี้ อย่าคิดว่าเจ๋งนะอย่าคิดว่านายจะเจ๋งทำไมทำไม ทำไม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 ผมแหลกๆวะแป๊บนึงนะ ผมว่าคอมผมเริ่มแบบไปแล้วแหละนะผมปรับเป็นอย่างนี้ไปก่อน ดูอย่างนี้ไปก่อนนะท่านผู้ชมคอมผมน่าจะไปเปิดอะไรเยอะแยะน่าจะใช่แหละนะครับ โอเคผมลืมปิดนี่แหละก็ต้องขออภัยด้วยแหละเพราะผมไม่มีเวลาจริงๆนะครับผมรีบมาอัดคลิปแล้วก็ต้องรีบไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ต่อนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยว่างแล้วนะครับนะนานๆที่จะลงนะครับผมอาทิตย์ละครั้งหรือว่าอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถ้าปิดเทอมนะผม แน่นอนอะลงทุกวันแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้คือมันไม่มีเวลาจริงๆครับผมมีเรียนด้วยอะไรด้วยนะครับนะมันมีหลายปัจจัยที่ต้องทำนะครับ ก็เหนื่อยนะครับแต่ก็มาเรามาเฮ้ยอะไรเนี่ยเราได้อะไรมามันเป็น เจมใช่ ใช่นะผมวิดีโอเกมดีมเจมนะผมเอาสามารถทำดาบอะไรได้นะครับผมนัดเดียวจอด งา โอเค เราต้องมีไม้นะครับเพื่อที่จะทำการคราฟของนั่นเองเพราะว่าเราจะทำดาบใช่ มันไอพวกนี้มันอาจจะทำเกาะด้วยก็ได้นะจริง เพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปเอานะครับผมโอเค ไปไปไป ก้าวไปก้าวไป ตอนนี้ไม่มีอาหารเลยนะครับผมไม่ได้เตรียมมาเห็นไหมผมรีบเกินนะครับคิดดูปกติผมจะมีแบบว่า ยังไงอ่ะ ตัวอะไรตีกู ผมไม่เห็น คือ เดี๋ยวขอกันก่อนคือปกติมันจะมีกล่อง ให้ใส่ lucky block แล้วก็มีที่วางของ pickaxe เห็นไหมใครดูคลิปเก่าน่าจะรู้นะครับแต่ วันนี้ผมไม่ได้ทำนะครับผมรีบจริงๆนะวันนี้ มือผมจะโอ้จะตายอยู่แล้ว อยู่ไหนวะ เฮ้ยซอมบี้ล่องหนเหรอเฮ้ย อะไรวะเฮ้ย หรือผมหลอนอะไรวะเนี่ย ไม่ดิผมไม่หลอนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อยู่ไหนอะฮัลโหลอะไร นายอยู่ไหน โอเคระหว่างนี้ผมจะทำอย่างนี้แล้วกันชึบชึบชึบทำดาบไม่ได้ครับผม ไม่จะทำอะไรได้เมื่อกี้ ทำลูกธนูอ๋อเป็น stick ได้นะครับ เราสามารถทำเกาะได้โอ้เป็นเกาะมาริโอเลยท่านผู้ชม นะครับ รองเท้าเราไม่เอาแล้วเรามีแล้วไงเราจะทำเป็นกางเกงไปเลยนะครับแจมโบจัมเบะเฮ้ยแต่เหลือทำกางเกงไอ้นี่โอ้ฟูเลยครับฟูมาริโอ เอโมนะครับ นี่ เต็มตัวนะผมไม่มีวันแบบว่าหิวเลย <coughs> ไม่สบายด้วยแหละ <coughs> เฮ้ยได้ลูกธนูเลยมา อ๋อไม่ใช่ลูกธนูมันเป็นนี่ครับผมเป็นดาบนะครับผม OP Danger นะครับ ใครเคยเล่นนี่เนี่ยเคาน์เตอร์ก็น่าจะรู้อะม้าตายเลยนะครับ ปกติผม เป็นคนฆ่าสัตว์ใน Minecraft บ่อยมากนะแต่ผมจะไม่ฆ่าแล้วนะ นะครับผม โอเค นี่แต่ผมจะฆ่าไอ้พวกสัตว์ประหลาดทั้งหลายนี่แหละครับโดยเฉพาะไอ้ Vemon นะครับผมมันต้องโดนผมนะครับ นะ อันนี้นัดเดียวจอดนะผมนี่คือท่าไม่ตายผม one hit คือจะโหดแค่ไหนคือถ้าเจอไอ้เนี่ยก็จบนะครับอย่างผมที่จะไปสู้กับ Vemon นั่นเองนะครับ ก็ Vemon ผม ได้ไปดูตัวอย่างมา ก็ มันน่าดูนะมัน entertain มันไม่ใช่ดู entertain คือมันดูดึงดูด คนดูดีอะนะครับมันทำให้แบบว่าอยากดูนะครับตอนนั้นผมไปดูเรื่องโรงแรมผีที่เป็นการ์ตูนเช่นเป็น แดคูล่าใช่เป็นแดคูล่ากับคนนะครับนะที่มันเป็นการ์ตูนแบบ มี3ภาคกับ Hotel Transylvania นะครับผมแล้วผมก็ มันก็จะมีตัวอย่างให้ดูอะไรทำนองนั้นนะครับ นั่นแหละแล้วผมก็ไปดูพอดูปุ๊บ มันจะมีโฆษณาขึ้นมามันเป็นแบบว่าตัวอย่างหนังอ่ะมันน่าดูนะเว้ย Vemon อ่ะนะครับเพราะว่าผมเคยเห็นหน้า Vemon มาแล้วมาก่อนแล้วนะครับเพราะว่าในเรื่องสไปเดอร์แมนภาค3อ่ะคืออุ้ยภาคเก่ามากอ่ะนะครับ10 ปีที่แล้วได้อ่ะนะครับภาคนั้นอ่ะ เป็นภาคแบบที่ปีเตอร์พาร์เกอร์ยังแบบ เป็นคนเก่าอยู่นะครับนะ นะครับที่ยังก่อนเอาง่ายคือก่อน Amazing Spider-Man อ่ะประมาณนั้นแหละครับ ก็มันก็เนื่องจากดูมาแล้วผมก็ชอบนะแต่ตอนแรกมันไม่ใช่แบบ Vemon นะเว้ยมันเป็นแบบสไปเดอร์แมนอ่ะเป็นรูปสไปเดอร์แมนแต่เป็น จากสีแดงน้ำเงินเป็นดำอ่ะทำนองนั้นครับแล้วสักพักก็กลายเป็น Vemon ขึ้นมาคือน่าจะไปโดน ปีเตอร์พาร์เกอร์น่าจะไปโดนอะไรสักอย่างมันแหละเนี่ยแหละครับนะ เห็นมันไป ไอ อะไรว่าภาคตั้งแต่ย้อนมาตั้งแต่ตอนแรกของภาค3ครับ มันมาจากน่าจะมาจากบนฟ้านะครับอวกาศนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว บนอวกาศ แล้วก็ไปโดน อะไรเนี่ยแหละมันตกลงมาใส่โดนปีเตอร์พาร์เกอร์นี่แหละครับนะแล้วปีเตอร์พาร์เกอร์ก็มีไอ้ Vemon ติดตัวมานะครับ แล้วก็ปีเตอร์พาร์เกอร์ก็ได้ไปที่หอระฆังนะครับเพราะว่าไอ้พวก Vemon มันเป็นประเภทแบบว่ากลัวเสียงแบบคลื่นเสียงอะครับคลื่นเสียงใช่มันกลัวคลื่นเสียง ปีเตอร์พาร์เกอร์ก็เลยไปเคาะระฆังจากนั้นมันก็ออกมานะครับนะ แล้วเผอิญไอ้คนที่มันเกลียดปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยครับที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรปะไอ้ชอบแอบถ่ายรูปอะครับประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยวขอกินข้าวไอ้นี่ก่อน เรียบร้อย เดี๋ยวจะฆ่ามันให้หมดจะฆ่ามันให้หมดนี่เอาเคียวมาฆ่ามันให้หมด ไอตัวที่เป็นตัวเกลียดปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยมันก็ไปติดไปเป็น Vemon เลยแบบหน้าแบบ Vemon เหมือนภาคใหม่เลยนะครับนะแต่อาจจะไม่เหมือนมากนะครับแต่มันก็ทรงเดียวกันเลย นะครับผม นะก็ประมาณนั้นแหละครับก็ใครอยากดูก็ไปดูเองนะผมไม่อยาก spoil ละไอ้ที่ spoil นี่ไม่ได้ spoil ภาคใหม่นะเพราะภาคใหม่ยังไม่เข้าโรงเลย นะครับที่ผมพูดมานี่คือภาคเก่านะครับ เดี๋ยวผมว่ากะจะผมเป็นคนนึงชอบดูหนังแบบหนังเก่าแล้วก็ชอบกลับไปดูอีกอะ ไม่รู้ทำไมนะเว้ย นะมันรู้สึกว่าย้อนวัยดีนะครับท่านผู้ชม คือผมว่าผมปิดดีกว่านะผมเริ่มรำคาญในพวกสัตว์ประหลาดโง่ๆนี่แหละนะครับท่านผู้ชม ผมจะทำ set night นี่หว่า อันนี้ก็ night แล้วนี่หว่าโอเค ต่อไปเราจะเปิด Lucky Block BNK ครับผมผมติด โอเคแล้วเอ้ยนี่มันเป็นตั๋ว ใช่แล้วมันเป็นตั๋ว โอ้เพิ่มความแหลกของคอมโอ้ย Vemon อย่าเพิ่งมานะขอร้องเฮ้ย Vemon มันไม่สู้กับผมว่ะ Vemon อุ้ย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  Vemon มันมาแล้วครับท่านผู้ชม มันมาแล้วมันมาแล้วมันไม่มาแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยอุ้ยดาบบินได้ครับท่านผู้ชม แต่ผมบินไม่ได้อีกแล้วอ่ะ <coughs> คือเมื่อก่อนเว้ยมันบินได้เว้ยเดี๋ยวนี้บินไม่ได้ไม่รู้เพราะอะไรใครรู้ช่วยบอกผมด้วยนะ สามารถบอกกันได้นะครับท่านผู้ชม โอเค Lucky Block BNK เราจะเปิดแบบ โอ้อ๋อผมตกใจนึกว่าเป็นบันไดมันเป็นหุ่นนะครับ ผมจะไม่เอาแล้วนะครับผมอันไหนที่ไม่จำเป็นผมทิ้งดีกว่า อันไหนคิดว่าผมไม่จำเป็นกับตัวผมผมว่าผมทิ้งดีกว่านะบางที เช่นนี้ Flying Sword เก็บไว้ อันเนี้ยทีเด็ดเลยนะครับอันนี้ทิ้งไปอันนี้ทิ้งไปอันนี้ทิ้งไปอันนี้ไว้ฉลองเผื่อชนะอันนี้ก็ทิ้งไปนะครับ อันนี้ก็ทิ้งไปเราไม่ใช้อะไรอยู่แล้วนะครับ ไม่เสียว่าอะไรอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมจริง อันนี้ก็ไม่เอาละเปิดด้วยมือนี่แหละนะ อันนี้ดาบโหดที่สุด ลองลงมาโอ้โห ทำไมมีแต่ดาบโหดๆเดี๋ยววันเนี้ยฮะ โห มีแต่ดาบที่แบบพึงพอใจมากท่านผู้ชมจริง นะ โอเคอันนี้ไว้ฉลองอันนี้ไว้กินก่อนที่จะแข่ง มา โอ้ยแอปเปิลมาทางนั้นเลยครับผม คือผมเปิดเล่นๆเลยดีกว่านะครับเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว นะครับผม มันเหลืออีก19อันไหนที่ผมใช้ก็จะเอาแล้วกันอันไหนที่มันจำเป็นกับผมจริงๆอ่ะอย่างเช่นอันเนี้ยอัลต้าโซนิกเนี่ย เอามา ไฟอิงผมมีแล้ว ทองไม่จำเป็น ดาบมีมันไม่จำเป็น เพราะผมมีอันที่โหดกว่าเดิม นั้นธนูเดิมผมมีแล้ว อันนี้แร่ผมไม่เอา ชึบเอากรอบผมมีดีกว่านี้ ไม่ใช่ดีกว่านี้คืออันนั้นมันดีกว่าเว้ยแต่อันเนี้ยคือผมยังไม่เคยลองแบบฟูๆไปเลยอะนะ ก็จะมาลองให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วกันนะ เพราะท่านผู้ชมอาจจะเบื่อ ลัคกี้บ็อกนี้แล้วอะไรทำนองนั้นนะครับ อาจจะมีเวอร์ชัน2นะ Lucky Block BNK เวอร์ชัน2ก็มีนะเอ้ยระเบิดเว้ย ลัคกี้บ็อกก็หมดภายในพริบตา ลัคกี้บ็อกหมดภายในพริบตา โอเค โอเค เราจะสู้กับ ตึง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  Vemon แล้วนะครับท่านผู้ชม ลัคกี้บ็อกนมเป็นยังไงมิลกี้ อะไรอ่ะ อ๋อผมโดนเองซะงั้น เดี๋ยวใส่มาดิ โอเคผมไปใส่ Vemon เนี่ยครับผม แล้วผมก็จะตามด้วยกระซวกอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ นะครับ ถ้ามันจะตายยากตายเย็นขนาดนั้นนะ นี่โดนแล้วหนึ่งดอกมันมาหาผมแล้วมาสิ มาสิมาสิ มาสิ Vemon นายใจเปล่า Vemon นี่ Vemon Vemon ดูก็รู้เลยว่าใครชนะใครแพ้ Vemon ฮะ Vemon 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 อุ้ย Vemon ใกล้ตายแล้วครับ ผมจะ ฆ่าเขาด้วยอะไรดีอันนี้ไหม one hit เลยไหม ฮะ one hit เลยก็ได้นะท่านผู้ชม โอเค Vemon นายจะต้องจบด้วยค่า เอ้าตีไม่โดน เดี๋ยวมันต้องจบแบบสวยๆฟู่ ตูม เรียบร้อย เอาละครับจบสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมอยากผมสู้กับใครคอมเมนต์เลยครับผมหรืออยากให้ผมสู้กับ Vemon แบบไม่ใช้ลัคกี้บ็อกคอมเมนต์เลยนะครับผมตอนนี้เลยอยากให้ผมสู้กับใครก็คอมเมนต์มากันได้อย่าลืมกดไลค์ถึง 1,000 ไลค์กันด้วยนะครับโอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ DREAMKUNG Channel กันด้วยสำหรับคลิปนี้ดรีมคุงก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม yeah.